สวัสดีครับ มาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่า เราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทย ประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอช ดี หมายเลข สามสิบสาม ถ่ายทอดสดเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีถึงเวลา สิบสี่นาฬิกา คู่มวยทำการถ่ายสดมีทั้งหมด สี่ คู่ คู่ที่หนึ่งการสดเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่สองรอบน็อกเอาท์ เป็นการพบกันทางด้านเบอร์หนึ่งสอสละชีพพบกับทางด้านเพชรน้ำเอกสิทธิ์สามพี่น้องต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ คู่ที่สองการสดไปรองคู่เอกเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่หกเป็นการพบกันทางด้านลักดินแดงทีเด็ดเก้าสิบเก้าพบกับทางด้านสั่งรบทอไก่เนตรต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์คู่ที่สามการสดเป็นคู่เอกเป็นการพบกันทางด้านดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งพบกับทางด้านยอดอุดร บี เอส มวยไทยต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์คู่ที่สี่การสดเป็นการสดหลังคู่เอกเป็นการพบกันทางด้านเทวริต ที เค พี ยิมพบกับทางด้านเนรมิตทุ่งส่งมวยไทยยิมต่อยกันในเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยกสองสี่มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามทุกคนได้สมาชิกอย่าลืมนะเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ แอท พี เค สองสี่ พักยก พี เค สองสี่ การเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยกสองสี่เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่หนึ่งการสดเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่สองรอบน็อกเอาท์ เป็นการพบร่างทางด้านเบอร์หนึ่งสอสละชีพพบกับทางด้านเพชรน้ำเอกศิษย์สามพี่น้องต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านเบอร์หนึ่งสอสละชีพอายุสิบหกปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสระบุรีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกันทางด้านเบอร์หนึ่งนะเป็นมวยถนัดซ้ายทรงมวยมวยฝีมือผสมเข้าเอากบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักดักแทงทำดีหมัดศอกอ่อยรุนแรงเรียม หลักเหลี่ยมสมองมวยดีเข่าในมีทุกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอด สองไฟล่าสุดก็มีพลิกชนะน็อกยุสี่ด้านรักภูหลวงเดชเพชรสีทองที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่ห้าด้านเพชรดวนเป๋ชอห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองเป็นทางด้านเพชรน้ำเอกศิษย์สามพี่น้องหรือด้านเพชรน้ำเอกบูมเด็กเซียนอายุสิบหกปีเป็นมวยมาจากจังหวัดปทุมธานีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์สามพี่น้องจังหวัดปทุมธานีทางด้านเพชรน้ำเอกนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยเข่าในนะครับเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดี เตะต่อยหนักแรงใช้ได้หมัดศอกอ่อยดีหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธ สองไฟล่าสุดก็มีพลิกแพ้คะแนนทางด้านเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านสามต่อสอสมบูรณ์ชัยที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศนักชก ฟอร์มสดนะฟอร์มการชกสามไฟล่าสุดเนี่ยชนะติดต่อมาตลอดประเภทมวยเอาครบเครื่องนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกมาตรฐานการทำมวยของค่ายเนี่ยดีนะแฟนมวยการเชื่อถือกระนักชงด้านฝ่ายแดง เบอร์หนึ่งสอสละชีพถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรูปร่างที่สูงได้ลอยกันนะครับประเภทมวยสูงยาวเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลาแรงบูสู้ดีอาวุธวงนอกเนี่ยพอใช้ได้เตะต่อยหนักแรงแต่ชื่อเสียงการผ่านมวยดูว่าเป็นรองกระนักชงด้านฝ่ายเงินเพชรน้ำเอกศิษย์สามพี่น้อง สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่หนึ่งนะสมาชิกส่วนตัวเลือกชอบและแนะนำนะให้สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านเบอร์หนึ่งสอสละชีพดูว่าต้นๆเนี่ยจังหวะการออกอาวุธของเบอร์หนึ่งเนี่ยจะออกได้หลากหลายออกได้หนักแรงกว่าครับจังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอกรุ้นนับรุ้นน็อกรับเต็มก่อนได้ตามทางมวยทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนครับทางด้านเบอร์หนึ่งเนี่ยดูว่าได้เปรียบ เกมไปปลายปะทะบทเบียดแล้วไปแล้วดูว่าทางด้านเกิด ดูว่าถ้าเกิดทางด้านเบอร์หนึ่งนะครับไปปลายเนี่ยเข่าในสู้ได้ครับกดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ได้ไม่ยุบไม่ย่นเนี่ยไม่แผ่วปลายนะครับดูดีฝ่าแน่ประกอบกับมาตรฐานการทำมวยนะครับการฟิตซ้อมน่าจะจะดีฝ่านะครับจะบทเบียดชนะเพชรน้ำเอกศิษย์สามพี่น้องไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองการสดเนี่ยไปลองคู่เอกเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่หกนะครับเป็นการพบร่างทางด้านรักดินแดงทีเด็ดเก้าสิบเก้าพบกับทางด้านสั่งรบทอไกเนตต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อย ยี่สิบปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงเป็นทางด้านรักดินแดงทีเด็ดเก้าสิบเก้าหรือด้านรักดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองอายุสิบแปดปีเป็นมวยมาจากจังหวัดมหาสารคามสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้าทางด้านรักดินแดงนะครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวนะครับทรงมวยมวยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงเดินแทงขวางแทงแทงเจ็บแทงลึกปอดใหญ่ปลายแรงบู๊สู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเตะหนักต่อยแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแรกกล้าฟันหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกสองด้านเพชรเอเชียชลบุรีอาร์ตมวยไทยที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะพลิกชนะคะแนนด้านศีลธรรมไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินสั่งรบทอไกเนตหรือด้านสั่งรบแดงพนมดงรักอายุสิบเก้าปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสุรินทร์สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยราชภัฏ สุรินทร์ทางด้านสั่งรบนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวจังหวะฝีมือดีเอาครบเครื่องอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกครับเตะหนักต่อยแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นออกได้คม จังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีเข้าในล็อกรัดมัดตีดีนะครับจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำได้ดีหัวจิตหัวใจสู้ดี สองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่สามด้านเอกบุรพาโอลูกอู่ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดพลิกแพ้น็อกยกที่สามด้านเพชรวานอน เจ เอส พี นะครับแบบว่าได้นับแปดก่อนด้วยนะครับที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นน้องนะฝ่ายแดงรักดินแดงทีเด็ดเก้าสิบเก้ารูปร่างชกเนี่ยได้สูงได้ลอยกันนิดหน่อยครับประเภทมวยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปาแรงเดินแทงขวางแทงบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธการยืนไร้ปลายมั่นคงหัวจิตใจเนี่ยสู้ดี ถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นพี่ครับทางด้านฝ่ายเงินสร้างรบทอไกเนตประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกครับเตะหนักต่อยแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมมีลูกเตะขาแรงแต่พื้นฐานเดิมนะสมาชิกเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจเนี่ยไม่เต็มร้อยนะธาตุมวยน้อยการยืนและไปปลายเนี่ยไม่มั่นคงโดนบดโดนเบียดโดนอาวุธหนักแรงเนี่ยมียุบมีย่นมียอม ประเภท ทำเขาได้ดีนะครับโดนบ้างเนี่ยอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับมีทิ้งตัวเป็นประจำ ก่อนที่ผมทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์สมาชิกผมจะเล่าคร่าวๆนะครับมวยคู่นี้เคยเจอกันมาหนึ่งไฟนะครับวันนั้นต่อยกันที่เวทีมวย จิตเมืองนนท์นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ก็เจอกันมาเมื่อประมาณ เจ็ดแปด เดือนที่ผ่านมาครับเป็นทางด้านรักดินแดงเนี่ยพลิกเอาชนะน็อกทางด้าน สั่งรบเนี่ยลงมาได้ในยกที่สี่ครับแบบสนุกเลยครับก่อนที่ทางด้านรักแดงจะเอาชนะน็อกเนี่ยสามยกก็ไม่ลองหลายช่วงตัวนะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สองรองคู่เอกส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องรูปร่างได้สูงได้ลอยฝากความ ฟอร์มการชกช่วงหลังในชนะติดต่อมาตลอดครับอย่างด้านรักดินแดงทีเด็ดเก้าสิบเก้าแต่ก็สมาชิกชอบเหมือนกันชอบเหมือนผมนะครับยกต้นๆเนี่ยยกหนึ่งยกสองเนี่ยขอให้สมาชิกใจเย็นนะครับดูรูปเกมการชกของด้านรักดินแดงนะครับว่าทนลูกหนักลูกแรงของคู่ชกได้ไหมโดนหมัดออกอาการไหมโดนศอกออกอาการไหม หรือว่าโดนเตะขามีสะดุ้งไหมไม่พลาดโดนนับโดนน็อกนะครับเกมไปปลายเนี่ยดูว่าปะทะบทเบียบแล้วแลกวุฒิกันไปเนี่ยทีต่อทีนะครับเข่าในดูว่าทางด้านรักดินแดงเนี่ยเข่าในจะแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าจังหวะดันแทงขวางแทงเนี่ยน่าทำได้ดีกว่ารูปบูลูกสู้หัวจิตหัวใจการยืนไล่ปลายเนี่ยมั่นคงฝ่าครับจะบทเบียดชนะสั่งรบทอไกเนตย้ำแค้นไปได้อีกหนึ่งไฟ ก็มาถึงคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามการสดเนี่ยเป็นคู่เอกนะครับเป็นการพบร่างทางด้านดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งพบกับทางด้านยอดอุดร บี เอส มวยไทยต่อยกันเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ฝ่ายแดงนะครับทางด้านดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งหรือด้านดินเนื้อทองมรัตนบัณฑิต อายุยี่สิบสามปีเป็นมวยมาจากจังหวัดขอนแก่นสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้าทางด้านดินเนื้อทองนะเป็นมวยถนัดซ้ายเอาครบเครื่องนะบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธอาวุธออกได้หนักได้แรงทุกลูกนะเตะต่อยหนักแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแรกกล้าฟันเข่าในเนี่ยล็อกรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งเก่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดันยันห้ายกหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมีลูกฮึดตลอด สองไฟล่าสุดก็มีพลิกชนะ น็อกยกที่สามด้าน แพรวพราวเพชรแพรวฟ้านับที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองนะเป็นทางด้านยอดอุดร บี เอส มวยไทยถึงด้านยอดอุดรเลขากอล์ฟแปดริ้วหรือชื่อเก่าคือยอดขุนพลสิงห์มณศักดิ์อายุที่ ยี่สิบแปด ปีนะครับมวยมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดสูง หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย บี เอส มวยไทยยิมทางด้านยอดอุดรนะเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเก่าเกมนะครับ จังหวะดักเตะดักแทงนะพอดีเตะซ้ายต่อยซ้ายเนี่ยออกได้เด็ก เตะต่อยหนักแรงครับมาศอกเนี่ยออกรุนแรงมีลูกเตะขาแรงๆศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมเข้าในล็อกรัดมัดตีดีนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้ศอกรับประชิดก็ออกได้ดีหัวใจใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีพลิกแพ้น็อกยกสองด้านยอดดอยแก้วสำริด ที่เวทีมวยสัญจรจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกยกห้าด้านเพชรสุวรรณบางมัดคลองตันที่เวทีมวยราชดำเนินมวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องฝ่ายแดงดินเนื้อทองดาบพงหนึ่งเก้าหนึ่งครับรูปร่างชกเนี่ยได้สูงได้ลอยกันครับสภาพร่างกายหนุ่มสดฝ่าประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแรกกล้าฝันจุดเด่นมวยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงการยืนได้ปลายมั่นคงแต่เป็นมวยที่ ระบบป้องกันตัวเนี่ยไม่ดีนะครับแล้วก็มีข้อเสียคือโดนเตะขาเนี่ยชอบออกอาการเป็นประจำนะครับทางด้านนักชกฝ่ายแดงดินทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่ง ถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นพี่นะครับเก่าเกม นักชกด้านฝ่ายมือนะครับยอดอุดร บี เอส มวยไทยประเภทมวยฝีมือเอาครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกนะครับเตะต่อยหนักแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำดีศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมแต่พื้นฐานเดิมเนี่ยเป็นมวยที่มาตรฐานการชกเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับบางไฟก็มาชกดีบางไฟก็มาชกไม่ดีนะครับบางไฟเนี่ยโดนแล้วก็ทิ้งตัวเลยนะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สามคู่เอกเนี่ยส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องรูปร่างชกได้สูงรอยฝ่าสภาพร่างกายหนุ่มสดฝ่าครับอย่างด้านดินเนื้อทองดาบดาบพงหนึ่งเก้าหนึ่งแต่มวยคู่นี้สมาชิกรูปเกมต้นเนี่ยน่าจะออกมาแลกอาวุธกันสนุกนะครับทั้งคู่เนี่ยประเภทอาวุธหนักแรงกันทั้งคู่จังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอกเนี่ยรุนนับรุนน็อกก่อนได้นะครับใครโดนใครเนี่ยมีสิทธิ์โดนนับโดนน็อกได้นะครับแต่เกมระยะยาวเนี่ยบทเบียดแลกอาวุธแล้วดูว่าอาวุธเนี่ยแลกกันทีต่อทีเนี่ยทางด้านดินเนื้อทองเนี่ยเข่าในจะแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าลูกบูลูกสู้นะครับขอให้ถึงตัวตลอดการยื้อไล่ปลายเนี่ยเข่าในดูว่าดีฝ่าครับจังหวะดันแทงขวางแทงเนี่ยดูดีฝ่าบทเบียดไปแล้วจะเอาชนะนักชกรุ่นพี่นะครับอย่างด้าน ยอดอุดร บี เอส มวยไทยไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สี่ครับสดคู่ที่สี่ครับสดงานสดหลังคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านเทวริต ที เค พี ยิมพบกับทางด้านเนรมิตทุ่งส่งมวยไทยยิมต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ฝ่ายแดงนะทางด้านเทวริต ที เค พี ยิม อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นมวยมาจากจังหวัดสงขลาสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยนกยีนลาดกระบังทางด้านเทวริตนะครับเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีเอาครบเครื่องออกได้หลากหลายคล่องแคล่วครับจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีหมัดศอกอ่อยดีแข้งหน้าใช้ดีเข่าวงในเนี่ยปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดขึ้นแพ้คะแนนด้านมงคลเพชรสองมงคลการช่างที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดนับพลิกชนะคะแนนด้านพระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแบบครบยกเป็นรองครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองเป็นทางด้านเนรมิตทุ่งส่งมวยไทยยิมอายุ สิบเก้า ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเอนนี่มวยไทยยิมทางด้านเนรมิตนะครับเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยเข่าในนะครับล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งเก่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลาแรงบู๊สู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธอาวุธวงนอกเนี่ยพอใช้ได้นะครับเตะต่อยหนักแรงใช้ได้นะครับหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่สามด้านพยัคฆ์ชนชลบุรีอาร์ตมวยไทยที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านเปลวสีเงินยออนามันที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่ที่สี่การสดเนี่ยสมาชิกหลังคู่เอกนะเป็นการสดหลังคู่เอกส่วนตัวเลือกชอบนะเป็นทางด้านนักชกรุ่นพี่อย่างด้านเนรมิตทุ่งส่งมวยไทยยิมนะครับดูว่าต้นๆเนี่ยตามทางมวยทรงมวยเนรมิตเนี่ยไม่ได้ดูดีฝ่านะครับต้นๆเนี่ยจังหวะฝีมือความหลากหลายความรวดเร็วของอาวุธเนี่ยดูว่าเป็นรองด้านเทวริตนิดหน่อยนะครับแต่เกมไปปลายเนี่ยปะทะบทเบียดไปแล้วดูว่าทางด้านเนรมิตนะครับขอให้ต่อยถูกวิธีเดินถึงตัวตลอดนะครับใช้เข่าในดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับบูสู้ฝ่าหัวจิตหัวใจธาตุมวยการยิงไล่ปลายเนี่ยโดนต่อโดนเนี่ยมั่นคงฝ่านะครับจะบทเบียดชนะนักชกรุ่นน้องด้านเทวริต ที พี เค ยิมไปได้แบบสนุก การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่จบลงแล้วผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมกับมวยเด็ดติดดาวนะครับคู่หนึ่งการสดผมเลือกชอบทางด้านเบอร์หนึ่งสอสละชีพนะครับดูว่า อาวุธเจ้านี้หนักได้แรงกว่าเข่าในไปปลายเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงกว่ามาตรฐานการทำมวยเนี่ยดูดีฝ่านะครับจะชนะเพชรน้ำเอกศิษย์สามพี่น้องไปแบบสนุกคู่ที่สองครับเลือกชอบทางด้านลักดินแดงทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับดูว่าไปปลายการยืนแล้วมั่นคงฝ่ารูปร่างชกได้สูงที่ลอยกันครับจะชนะสั่งรบทอไกเนตไปได้แบบสนุกคู่ที่สามเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องนะด้านดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งดูว่าปลายเนี่ยการยืนระยะมั่นคงฝ่านะครับเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่า จะบทเบียดชนะยอดดอน บี เอส มวยไทยนะครับไปได้แบบสนุกคู่ที่สี่การสดเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่นะครับทางด้านเทรมิตทุ่งส่งมวยไทยยิมดูว่าไปปลายเนี่ยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนระยะปลายเนี่ยมั่นคงฝ่าบูสู้ดีฝ่านะครับจะบทเบียดชนะเทวริต ที เค พี ยิมไปได้แบบสนุก สำหรับมวยเด็ดติดดาวประจำวันเสาร์นะครับที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ผมเลือกชอบไม้สมาชิกหนึ่งคู่นะครับผมเลือกชอบที่คู่ที่หนึ่งการสดเลือกชอบที่เบอร์หนึ่งสอสละชีพนะครับดูว่าเข่าในไปปลายเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าอาวุธหนักแรงกว่าครับมาตรฐานการทำมวยดูดีฝ่าจะชนะเพชรน้ำเอกเชาะสิทธิ์สามพี่น้องไปได้แบบสนุกชอบด้านเบอร์หนึ่งสอสละชีพเป็นมวยดีดาวตัวที่หนึ่ง